สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Soldering Pot FX-305 เครื่องหลอมตะกั่วภายใต้แบรนด์ของ Hakko ทีนี้เรามาดูกันว่าในกล่องนี้เขามีอะไรมาให้เราบ้าง ก็คือก็จะมีตัวเครื่องสาย power cord สาย USB ไม้พายหรือเกียง ตัวนี้จะเป็นเครื่องเก็บเศษตะกั่วที่ไม่หลอม มีประแจหกเหลี่ยมขนาด 2 มิล ฝาครอบปิดเวลาป้องกันการกระเด็นของโซเดอร์หรือตะกั่ว มีอ่างหรือ pot ขนาด 75 คูณ 75 ตารางวา มีซีดีลงโปรแกรม มีคู่มือการใช้งาน ทีนี้คุณสมบัติของตัวนี้ก็คือจะมีกำลังอุณหภูมิที่สูง แล้วก็ในการ melt หรือละลายของตะกั่วนั้นก็จะเร็วกว่าเหมาะมากครับในการประหยัดเรื่องเวลา ตัวเครื่องนี้ก็คือจะมี pot เรามี pot มาให้3ไซส์3ขนาด คือจะมีเล็กกลางใหญ่ pot เล็กก็จะใช้อุณหภูมิที่ 50ถึง530 องศา ขนาดกลางก็จะเป็น 75คูณ75 ก็จะใช้ 50ถึง500 องศา ส่วนขนาดใหญ่ก็คือจะเป็น100คูณ100 ก็จะใช้ 50ถึง400 องศา ทีนี้แต่ละขนาดของ pot นั้น ขนาดเล็กก็จะเป็นใช้สายไฟขนาดที่มีเส้นสายไฟข้างในหลาย ๆ เส้น dip ลงไปจุ่มลงไปนะครับส่วนเป็นขนาดกลางที่ 75คูณ75 ก็จะใช้เกี่ยวกับ terminal part ถ้าขนาดใหญ่หน่อยก็คือ100คูณ100ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแผ่น PCB แผ่น PCB ที่มีจำนวนขาเยอะๆ หรือว่าจำนวนชิ้นงานที่ว่าเราต้องการที่จะถอดในของแผ่น PCB นะฮะจะเหมาะกับหม้อหรือว่าอ่างที่ขนาดใหญ่ ทีนี้เรามาดูตรงตัวเครื่องนี้ก็จะมีหน้าจอตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตัวหน้าจอ LCD หรือว่ามีสวิตช์มีปุ่มกดทั้งหมด 5 ปุ่ม ตัวนี้คือสวิตช์ปุ่มเปิดปิด อันนี้ก็คือ preset offset temp stop แล้วก็มีตรงนี้ใช้เสียบเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ ก็คือเป็นที่เสียบของ USB นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปลั๊กของ power cord ที่เสียบเข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็นมีฟิวส์เวลาเครื่องช็อตหรืออะไรมันจะตัดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรูของ IR หรือ Infrared เวลาเราจะ calibrate อุณหภูมินะครับ ส่วน option เสริมก็จะมีเป็นตัว probe ตัวนี้ครับ คือว่ามาวางที่เครื่องอย่างนี้ฮะ เวลาเราจะวัดอุณหภูมิว่ามันตรงกับที่เราเซตไว้ไหมหรือขาดหรือเกินหรือต่ำกว่า แต่มีอันนี้อีกอย่างครับคือฝาครอบตัวนี้คือเพื่อปิดการกระเด็นของน้ำยาประสานหรือตะกั่วนะครับ สามารถเปิดปิดได้ครับการกระเด็นออกมา และอีกคือเกียงหรือไม้พายนี่ครับ การใช้งานคือให้เอาตัวนี้คือเป็นตัวที่เก็บเศษของตะกั่วที่ว่ามันไม่หลอมละลายไม่เกิดการหลอมละลายนะครับ ให้คุณลูกค้าใส่ไปตรงข้าง นี่ครับวางไว้แล้วก็ใช้ไม้พายตรงนี้เกี่ยวมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการตักมาไว้ที่ตรงนี้เพื่อให้เขาเย็นก่อน หรือถ้ามีถุงมือก็ดีครับเพื่อตรงนี้กันตรงนี้มันร้อนนะครับ เพื่อนำไปทิ้งได้เลย ส่วนการใช้งานของ calibrate ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ FG 100B หรือ 101B ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะ calibrate อุณหภูมิในการเชื่อมต่อจาก IR มีตรงนี้ครับคืออินฟราเรดก็คือมาวางที่หน้าให้ตรงนี้มันตรงกับตัวอินฟราเรดคือให้เชื่อมต่อกันให้มันเสถียรกันนะตรงกลมตรงนี้ฮะก็แค่กดปุ่ม auto sense ตรงนี้ครับกดปุ่มค้างเอาไว้แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับเพื่อให้มันตรงกัน เพื่อที่ว่าเครื่องนี้จะได้ calibrate อุณหภูมิที่เราต้องการนะครับมาดูการใช้งานของเครื่องนี้นะครับเริ่มจากการเปิดสวิตช์นะครับหน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเป็นอุณหภูมิที่ 350 องศา ถูกตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับผมแต่ละโหมดนี้ก็จะมีการใช้งานอย่างเช่น ก็คือจะใช้งานเกี่ยวกับเลือกค่าต่างๆของ preset คือเขาตรงนี้เขาจะเซตมาให้ 5 preset เริ่มการใช้งานก็คือกดที่ preset นะครับก็จะขึ้นเป็นตัวเลขกระพริบขึ้นมา เพื่อให้ทางคุณลูกค้าเลือกว่าจะใช้อุณหภูมิที่เท่าไหร่หรือสูงเท่าไหร่หรือว่าต่ำที่เท่าไหร่นะครับ สามารถเลือกโดยที่ใช้ลูกศรขึ้นลงตรงนี้ครับ ถ้าใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นก็กดขึ้นก็จะเป็น P4 คือ 400 องศา กดอีกทีก็จะเป็น P5 ที่ 450 องศานะครับ คือคุณลูกค้าต้องการที่จะใช้อุณหภูมิที่ว่าต่ำลงมาอีกนะครับ ก็คือไปที่ตัวนี้ครับลูกศรลงชี้ลงก็คือกดนะครับเลื่อนลงมาตามที่คุณลูกค้าต้องการว่าจะใช้อุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับ หากคุณลูกค้าต้องการที่จะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 350 องศานะครับ ให้คุณลูกค้ากดที่ temp คือกดยืนยัน อันนี้ก็คือเป็นการยืนยันนะครับว่าต้องใช้อุณหภูมิที่ 350 องศานะครับต่อไปเป็นโหมดของ Offset โหมดนี้คือเป็นการ calibrate อุณหภูมิที่ว่าในการวัดอุณหภูมิแล้วอุณหภูมินั้นได้สูงขึ้นหรือว่าต่ำกว่าที่คุณลูกค้าได้เซตเอาไว้อยู่ที่ 350 นะครับ เพื่อที่จะป้อนค่าตรงนั้นเข้าไปว่ามันสูงอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วค่อยบวกลบออกมา แล้วก็มาเพิ่มเข้าไปในนี้ครับ ก็จะได้ทำให้เครื่องได้ calibrate ของในตัวของเขาเอง ก็คืออุณหภูมินั้นก็คือจะกลับมาได้วัดอีกทีว่าใกล้เคียงกับที่เราเซตไว้ไหมครับ ต่อไปเป็นโหมดของ temp คือกดเลือกเพื่อจะเปลี่ยนอุณหภูมิที่ว่าลูกค้าต้องการที่จะใช้สามารถกดที่จะใช้เท่าไหร่ อุณหภูมิที่เท่าไหร่อยู่ที่ลูกศรขึ้นลงตรงนี้ครับ สมมติว่าจะใช้ 450 หรือว่า 470 ให้กดที่ไปที่เลข 4ก่อนนะครับ แล้วก็กด temp เพื่อมาที่หน่วยของหน่วย 10 ถ้าจะใช้ 470 ก็ให้กดลูกศรขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น 470 แล้วให้กดไปที่ temp เพื่อยืนยัน นะครับก็จะได้เป็นอุณหภูมิที่ทางคุณลูกค้าต้องการ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คือคุณลูกค้าไม่สามารถที่จะใช้อุณหภูมิที่สูงกว่า 530 ได้นอกจากสเปคเครื่องนี้ได้กำหนดมาว่าใช้อุณหภูมิที่ 50 องศาถึง 530 องศาเท่านั้นครับ ต่อไปเป็นปุ่มของ Stop คือถ้าคุณลูกค้าต้องการพักการใช้งานของเครื่องนี้ ให้กดที่ปุ่มนี้ครั้งเดียวคือจะเป็นโหมด Sleep Mode เพื่อพักการใช้งานของเครื่องนี้ครับ เมื่อคุณลูกค้าต้องการกลับมาใช้งานให้กดที่ปุ่ม Stop อีกครั้งหนึ่งแล้วเครื่องก็จะเริ่มการทำงานครับผมตอนนี้เรามาดูการใช้งานของเครื่อง FX-305 เชื่อมต่อไปที่ซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งเรามีแผ่น CD ให้ตัวนี้เป็นการลงโปรแกรม แล้วก็เชื่อมต่อโดยการใช้ USB ที่เราได้แถมมาให้นะครับผม ทีนี้เราไปดูที่ของตัวเครื่องที่หน้าต่างว่าโปรแกรมนี้จะเป็นหน้าต่างขึ้นมา ซึ่งเราเลือกไปที่ของ FX-305 นะครับ แล้วก็กด Start ก็จะขึ้นโชว์จะโชว์หน้าต่างโปรแกรมชื่อ Hakko Control Software นะครับผมขึ้นมาก็จะเป็น ID ของเครื่องรุ่น FX-305 แล้วก็ Set Temp แล้วก็ Offset คืออุณหภูมิบวกลบ Lifetime ดูอายุการใช้งานของ pot นะครับผม Solder Type คือประเภทชนิดของตะกั่วนะครับที่ได้เลือกเอาไว้แล้วครับเป็นของชนิดของดีบุกนะครับผมแล้วก็จะมีค่า preset ต่างๆนะครับคือค่าที่เขาได้ตั้งมาคือค่าของอุณหภูมิจาก 1 2 3 4 5 preset นี่ครับคือคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้อุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับผมต่อไปก็คือจะเป็น temp change ตัวนี้ก็จะเป็นให้ทางลูกค้าเลือกว่าจะใช้อุณหภูมิที่เท่าไหร่ครับ คือจะเริ่มต้นที่ 50 องศาถึง 530 องศานะครับผม คุณลูกค้าสามารถเลือกเลย แล้วก็ไปกดยืนยันที่คำว่า confirm นะครับ ต่อไปเป็นโหมดของ offset change ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการ calibrate ซึ่งตัวนี้คุณลูกค้าสามารถไปนำตัวเลขที่ว่าบวกลบมาแล้ว ให้ไปใส่ที่หน้าต่างของ offset ตัวนี้ครับ แล้วก็กดยืนยันเพื่อให้เครื่องได้ calibrate นะครับผมครับ ต่อไปเป็นโหมดของ Parameter Setting นะครับผม โหมดนี้จะมีช่องให้คุณลูกค้าเลือก คือช่องแรกนี่จะเป็นโหมดเลือกของ pot แล้วก็ประเภทของตะกั่วที่คุณลูกค้าที่ใช้ในการหลอมนะครับผม ก็คือ Solder Type นี่คือจะเป็นโหมดให้เลือกว่าคุณลูกค้าต้องการใช้ตะกั่วประเภทไหน ชนิดใดในการหลอม อย่างเช่น SNPB คือดีบุกแล้วก็ตะกั่ว SNAGCU คือดีบุกเงินทองแดง SNCU คือดีบุกทองแดง SN คือดีบุกแล้ว SNBI คือดีบุกบิสมัทซึ่งคุณลูกค้าเลือกได้แล้วว่าต้องการใช้เฉพาะตะกั่วที่มีแต่ดีบุกนะครับ ก็ให้ไปคลิกที่ SN ต่อไปเป็นการเลือก pot size คือเลือกอ่าง 3 ไซส์จะเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่ ก็คือ 50คูณ50 หรือ 75คูณ75 หรือ 100คูณ100นะครับ ลูกค้าก็เลือกได้เลยว่าจะใช้ไซส์ไหน หากลูกค้าต้องการเลือกไซส์เล็ก 50คูณ50 ลูกค้าก็คลิกที่ 50 นะครับ Lifetime menu คือ ตัวนี้จะเป็นการดูการใช้งานของ pot ตัวนี้ครับว่าใช้งานได้ระยะยาวกี่ชั่วโมง ได้นานมากแค่ไหน คือจะดูง่ายนะครับว่า เราใช้งานไปแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ เครื่องนี้จะทำการ run เวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาเราใช้งานนะครับผมในแต่ละวัน ต่อไปเป็น alarm menu Ready alarm คือจะต้องการให้มีเสียงการเตือนก็ได้หรือไม่ให้มีก็ได้ครับ ถ้าไม่อยากให้มีเสียงการเตือนก็ไปที่ off ต่อไป lock menu คือตัวนี้เป็นการตั้งค่า password ในการตั้งค่าคือเราต้องใช้ 3 พยัญชนะนะครับผม ถ้าเราจะต้องการล็อกหรือไม่ล็อกอยู่ที่คุณลูกค้าว่าจะให้ล็อกหรือไม่ล็อกก็ได้ครับ อยู่ที่คุณลูกค้าจะตั้งชนิดในการตั้ง password ขึ้นมาตั้งแต่ 3 ตัว ส่วน offset เป็นการตั้งค่าของอุณหภูมิ ตรงนี้จะต้องการที่จะล็อกไว้เลยหรือว่าไม่ล็อกก็ได้ครับ preset select ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมว่าคุณลูกค้าต้องการจะใช้งานของ preset หรือต้องการที่จะใช้ค่าเลย ต้องการที่จะล็อกไว้ตรงนี้เลย ก็สามารถที่จะทำได้ ส่วน temp set คุณลูกค้าสามารถที่จะล็อกอุณหภูมิว่าไม่ให้ปรับได้ หรือว่าให้ปรับได้ ส่วน ID ก็คือจะเป็นของโมเดลของเครื่องนี้คือ FX305 นะครับผม ต่อไป temp set เมนูนะครับ อันแรกก็จะเป็น setting temp ตัวนี้จะเป็น 350 องศามาให้เซตมาจากโรงงาน ตรงนี้คือคุณลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับจาก 50 ถึง 530 องศานะครับผม Offset Temp ตัวนี้ก็จะเป็นการ calibrate ของเครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นค่า preset 1 2 3 4 5 ที่ว่าทางโรงงานเขาเซตมาให้แล้ว ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกันครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกใช้ preset 1 2 3 4 5 ว่าจะเลือกใช้หรือไม่ใช้ ก็สามารถที่จะปิดหรือเปิดได้ แล้วก็ confirm นะครับ กดที่ confirm เพื่อยืนยันแล้วก็ save หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาหรือต้องการใช้เครื่องหลอมตะกั่วที่มีคุณภาพ หรือต้องการวัตต์สูงอุณหภูมิสูงนะครับผมมาดูที่เครื่องนี้ครับ FX305 ซึ่งเครื่องนี้หลอมตะกั่วภายในระยะเวลาที่สั้นนะครับ จะทำเวลาตั้งแต่ 8-10 นาทีครับในการละลายช่วยในการประหยัดเวลาในการหลอมละลายได้ดีขึ้นมาครับผมสุดท้ายนี้ผมขอจบการรีวิวของเครื่อง FX305 แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ